ท่านรัฐมนตรีมีอะไรจะ แถลงไหมครับ เชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
ไม่ติด โอเค กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่านผมนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยประธานคณะกรรมการ ปฏิรูปประเทศหรือผู้แทนในแต่ละด้าน และท่านเลขาธิการสภาพัฒนา การเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรี ให้เป็นผู้ชี้แจงรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศราย3เดือน ซึ่งเป็นการดำเนินการตามมาตรา 270 ของรัฐธรรมนูญซึ่งตามที่กระผมได้แจ้งไปเมื่อรอบการรายงานครั้งก่อนหน้านี้ ว่าได้มีการปรับปรุงแผนการปฏิรูปประเทศให้สอดคล้องกับแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2562 ซึ่งบัดนี้ ได้คณะกรรมการปฏิรูปประเทศแต่ละด้าน ได้ดำเนินการจัดทำร่าง แผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบร่างแผนดังกล่าวแล้วเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 โดยจะได้ดำเนิน เสนอรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรและ วุฒิสภาเพื่อทราบก่อนประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปครับ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่านสำหรับ การรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศในรอบนี้ เป็นการสรุปประมวลผลการดำเนินงานตามเรื่องและประเด็นปฏิรูปของแผนปฏิรูปประเทศทั้ง 12 ด้าน เพื่อให้เห็นถึงภาพรวมความคืบหน้าการดำเนินงานรวมถึงสถานะความคืบหน้า ของกฎหมายตั้งแต่มีการประกาศใช้แผนการปฏิรูปประเทศจนถึง สิ้นเดือนกันยายน 2563 โดยสรุปดังนี้ ความคืบหน้าในการดำเนิน กิจการ สำคัญของแผนปฏิรูปประเทศทั้ง 12 ด้านที่ได้กำหนดเรื่องและประเด็นปฏิรูปไว้จำนวนทั้งสิ้น 173 เรื่อง โดยจัดลำดับความสำคัญความสำเร็จเป็น 4 ระดับ แบ่งออกเป็นดำเนินการแล้วเสร็จตามแผน จำนวน 17 เรื่อง และประเด็นปฏิรูปหรือคิดเป็น10%ดำเนินสำเร็จมากกว่า75%ของแผน จำนวน 70 เรื่องและประเด็นปฏิรูปหรือคิดเป็น40%ดำเนินการได้50%ถึง 75%ของแผน จำนวน 62 เรื่องและประเด็นปฏิรูป หรือคิดเป็น36%และดำเนินการได้น้อยกว่า50%ของแผนจำนวน 20 เรื่องและประเด็นปฏิรูปหรือคิดเป็น14%โดยขอยกตัวอย่างเรื่องและประเด็น ปฏิรูปของแผนปฏิรูปประเทศแต่ละด้านที่มีความคืบหน้าและก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนดังนี้ 1. ด้านการเมือง เช่นการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมเพื่อปฏิรูปประเทศ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้พัฒนาการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมา โดยได้เผยแพร่ต้นแบบสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเพื่อให้ภาคส่วนต่างๆ ใช้ ในการประชาสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งได้นำเทคโนโลยีดิจิทัล มาเสริม ประสิทธิภาพกระบวนการเลือกตั้งด้วย 2. ด้านการบริหารราชการแผ่นดินเช่นบริการภาครัฐสะดวกรวดเร็วและตอบโจทย์ชีวิต ประชาชน โดยการจัดทำ Biz Portal เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการติดต่อขออนุญาตกับหน่วยงานราชการผ่านระบบออนไลน์และภาคธุรกิจสามารถติดต่อราชการได้แบบเบ็ดเสร็จ ครบวงจรณจุดเดียวผ่านทางช่องทางออนไลน์ และติดตามสถานะคำขออนุญาตตลอด 24 ชั่วโมง โดยปัจจุบันสามารถดำเนินการได้ครอบคลุม 25 ประเภทธุรกิจ 78 บริการ ใบอนุญาต เช่น ธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มธุรกิจร้านค้าปลีก ธุรกิจรีสอร์ทขนาดเล็กและโรงแรม 3. ด้านกฎหมายเช่นมีกลไกให้การออกกฎหมายเป็นกฎหมายที่ดีและเท่าที่จำเป็น รวมทั้งมีกลไกในการทบทวนกฎหมายที่มีผลใช้บังคับแล้วเพื่อให้สอดคล้องกับหลักการตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย โดยใช้พระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินสัมฤทธิ์ ผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายพ.ศ.
2562 เป็นเครื่องมือในการกำกับและควบคุมการจัดทำและทบทวนกฎหมายเพื่อพัฒนาให้เป็นกฎหมายที่ดี 4. ด้านกระบวนการยุติธรรม เช่นการพัฒนากลไกช่วยเหลือและเพิ่มศักยภาพเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม โดยสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้จัดให้มีทนายความประจำทุกสถานีตำรวจ เพื่อให้คำแนะนำปรึกษาตลอดจนเข้าร่วมในการสอบสวนในคดีที่กฎหมายบังคับให้มีทนายความเข้าร่วมในการสอบสวน ปัจจุบันดำเนินการแล้ว 150 สถานีตำรวจทั่วประเทศ 5. ด้านเศรษฐกิจ เช่น อุตสาหกรรมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินโครงการการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่ เกษตรเพื่อการ บริหารจัดการเชิงรุก Zoning by AgriMap เพื่อปรับเปลี่ยนการผลิตตามสภาพพื้นที่เป้าหมายจำนวน 128,320 ไร่ และปัจจุบันได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนกิจกรรมการผลิตในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมแล้วจำนวน 101,262 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 78.91 ของพื้นที่เป้าหมาย 6. ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่นการจัดบริหารจัดการขยะในทะเลและชายฝั่งโดยนโยบายประชารัฐขจัดขยะทะเล ซึ่งสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ภาคสังคม พร้อมทั้งเปิดศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต และได้จัดทำโครงการ Green Sea Campaign พึ่งภายใต้โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ United Nations Environment Program เพื่อมุ่งลดปริมาณขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวและไมโครพลาสติก 7. ด้านสาธารณสุข เช่นระบบสุขภาพปฐมภูมิ คลินิกหมอครอบครัว โดยการพัฒนารูปแบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ ซึ่งมีกลไกการขับเคลื่อนผ่านสห วิชาชีพที่เกี่ยวข้อง อาทิแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ที่เป็นหนึ่งในตัวแทนของแต่ละตำบลในการทำหน้าที่ให้ความรอบรู้ด้านสุขภาวะแก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึง ซึ่งปัจจุบันมีหน่วยงานขึ้นทะเบียนหน่วยบริการปฐมภูมิและเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิจำนวนทั้งสิ้น 1,991 ทีม 8. ด้านสื่อสารมวลชนเทคโนโลยีสารสนเทศ เช่นการปฏิรูปแนวทางการกำกับดูแลสื่อออนไลน์ โดยดำเนินโครงการศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมและเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องให้กับประชาชนดำเนินการผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ 9. ด้านสังคม เช่นการปฏิรูปการออม สวัสดิการและการลงทุนเพื่อสังคม โดยมีการส่งเสริมการออมในกองทุนการออมแห่งชาติ เพื่อเพิ่มยอดสมาชิกกองทุนซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 2,384,529 คน จากหลากหลายกลุ่มอาชีพอาทิเกษตรกรรับจ้างทั่วไปค้าขายและอาชีพอิสระ 10 ด้านพลังงานเช่นการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าในกลุ่มอุตสาหกรรม มีการดำเนินโครงการหลายโครงการเพื่อสนับสนุนให้โรงงานอุตสาหกรรมลดการใช้พลังงานโดยที่ผ่านมา ประหยัดพลังงานได้ไม่น้อยกว่า 260 พันตันน้ำมันดิบ สามารถลดค่าใช้จ่าย ด้านพลังงานได้ไม่น้อยกว่า 2,600 ล้านบาท 11 ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเช่นด้านการปราบปราม 2ได้จัดทำและบูรณาการโครงข่ายฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของทุกหน่วยงาน ผ่านระบบสารสนเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล คดีทุจริตและระบบบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนและคดีเพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม 12 ด้านการศึกษา เช่นการปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศ ได้ดำเนินโครงการจัดสรรเงินอุดหนุนนักเรียนกสศอาทิ ทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง ทุนครูรักถิ่น ทุนพัฒนาอาชีพที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน ทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพให้แก่กลุ่มนักเรียนช้างเผือกที่มีฐานะยากจนกลุ่มล่าง ให้มีโอกาสเรียนต่อและได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ สำหรับสถานการณ์ กฎหมายภายใต้แผนการปฏิรูปจากกฎหมายภายใต้แผนทั้ง12แผนจำนวน216ฉบับ มีกฎหมายที่แล้วเสร็จจำนวน50ฉบับหรือคิดเป็น23%ของกฎหมายที่เสนอทั้งหมด โดยมีกฎหมายสำคัญที่ดำเนินการ แล้วเสร็จเช่นพระบัญญัติกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาพ.ศ. 2561 พระบัญญัติคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยพ.ศ. 2562 พระบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมพ.ศ. 2562 พระบัญญัติสถาบันการเงินประชาชนพ.ศ. 2562 และพระบัญญัติระบบสุขภาพปฐมภูมิพ.ศ. 2562 เป็นต้น ทั้งนี้สำหรับในรอบเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2563 มีกฎหมายที่แล้วเสร็จเพิ่มเติมจำนวน2ฉบับได้แก่ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบูรณาการเพื่อพัฒนาความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางสังคมพ.ศ. 2563 และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขับเคลื่อนการปฏิรูปกฎหมายในระยะเร่งด่วนพ.ศ.
2563 การดำเนินงานในระยะต่อไปท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและท่านสมาชิกที่เคารพครับสำหรับการดำเนินการในระยะต่อไปนั้น ตามที่ได้กราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกเมื่อตอนต้นว่าคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างแผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 และอยู่ระหว่างการรายงานสภาทั้งสอง ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการได้ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ดังนั้นการรายงานความคืบหน้าในรอบต่อไปนั้นจะมุ่งเน้น ให้ความสำคัญไปกิจกรรมปฏิรูปที่ส่งผลต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญ Big Rock จำนวน 62 กิจกรรม ของแผนปฏิรูปประเทศทั้ง 13 ด้าน โดยเปรียบเทียบความสำเร็จกับเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแต่ละช่วงเวลาตั้งแต่มีการประกาศใช้จนถึงสิ้นสุดระยะเวลาของแผนการปฏิรูปประเทศ เพื่อให้เห็นความก้าวหน้าในการดำเนินการตามขั้นตอนและวิธีการดำเนินการของแต่ละไตรมาส รวมถึงรายงานผลสำเร็จของแผนปฏิรูปประเทศแต่ละด้านโดยการประเมินสถานการณ์ปัจจุบันตามตัวชี้วัด ของผลอันพึงประสงค์เปรียบเทียบกับค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ เพื่อสะท้อนให้เห็นความก้าวหน้าในภาพรวมและสามารถ เห็นผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมต่อไป อย่างไรก็ตามกับผม สำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำประสบการณ์จากการขับเคลื่อนและติดตาม การดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศที่ผ่านมาจากข้อคิดเห็นของท่านต่อ การรายงานการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศมาปรับปรุง การขับเคลื่อนและติดตามการดำเนิน ตามกิจกรรม Big Rock ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแนวทางดังกล่าวแล้ว โดยได้ร่วมกันจัดทำแผนขับเคลื่อนกิจกรรม Big Rock แต่ละกิจกรรมขึ้น เพื่อกำหนดเป้าหมายย่อย ในแต่ละช่วงเวลาสำหรับใช้ ในการติดตามและตรวจสอบความคืบหน้าของแต่ละกิจกรรมได้อย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนการระบุหน่วยงานร่วมดำเนินการ โครงการและดำเนินงานที่ส่งผลต่อเป้าหมายของกิจกรรม Big Rock เพื่อเป็นการรองรับการขับเคลื่อนกิจกรรม Big Rock ต่อไป ซึ่งจะมานำแผนขับเคลื่อนกิจกรรม Big Rock ดังกล่าวเรียนที่ประชุมเพื่อทราบและใช้เป็นข้อมูลตั้งต้นในการรายงานความคืบหน้าการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศในรอบต่อๆไปครับ ทั้งนี้สำหรับกิจกรรมของแผนการปฏิรูปประเทศเดิมที่นอกเหนือจากกิจกรรม Big Rock คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้ดำเนินการคู่ขนานไปด้วย ให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบรับไปดำเนินการในลักษณะภารกิจปกติ โดยหน่วยงานยังจำเป็นต้องรายงานผลการดำเนินงานทุกสิ้นไตรมาสผ่านระบบ e-Menser ซึ่งท่านสมาชิกสามารถเข้าไปติดตามตรวจสอบและทำการเสนอ แนบได้ แบบได้ตามปกติโดยสำนักงานจะได้พัฒนาระบบเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินการติดตามเสนอแนะและใช้ในการเร่งรัดการดำเนินงานต่อไป สุดท้ายนี้กับผมในนามของรัฐบาล ขอขอบพระคุณสภาผู้แทนราษฎรเป็นอย่างสูงอีกครั้ง ที่ได้ให้โอกาสมาชี้แจงความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนการปฏิรูปประเทศ สำหรับคำถามและข้อเสนอแนะต่างๆต่อการติดตามและเร่งรัดนั้น กระผมพร้อมด้วยคณะกรรมการปฏิรูปประเทศใคร่ขอน้อมรับ และขอชี้แจงในรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่ท่านประธานเห็นสมควรในลำดับต่อไปครับ กราบขอบคุณครับ
ครับ